สวัสดีค่ะ พบกับอมิตตา Channel นะคะเมื่อนี้นะคะ อมิตตา Channel จะมานำเสนอนะคะ ค่ะอมิตตา Channel นะคะ มื้อนี้จะมานำเสนอช่องนะคะ คือว่าแต่ก่อนมันจะเป็นช่องสะพานบุญ Channel นะคะ อันก็เลยมาเปลี่ยนชื่อช่องว่าเป็นอมิตตา Channel นะคะ อัน คือช่องอมิตตา Channel นี่จะเป็นช่องก็มีที่มาที่ไปเนาะค่ะ อันฝาก เอฟ ซี ท่านผู้ชมเข้ามาติดตามรับชมรับฟัง กดคอมเมนต์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจช่อง ของเฮาสิได้ เอาเรื่องราวต่างๆ เรื่องโชคลาภบุญงานหรือว่าบวงสรวงหรือว่าสาระต่างๆเนาะค่ะ มาลงคลิปให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่เข้ามากดติดตามรับชมรับฟังได้รับรู้นำกันเนาะค่ะข่าวสาร ต่างๆเนาะค่ะค่ะ คือที่มาที่ไปมีให้ลุ้นนะคะ ว่าช่องอมิตตา Channel นี้ความเป็นมาจังใดจังใดชื่อว่าช่องอมิตตา Channel นะคะ เอฟ ซี ท่านใด อยาก ติดตามคำเฉลยนะคะ ให้ กดคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะคะ ค่ะทางช่องของเฮาก็มีเรื่องเล่าวข่าวข่าวโชคลาภนะคะ ฮานอยนะคะ โชคลาวโชคไทยเนาะค่ะและตัวโอกาสเนาะค่ะ หรือว่าท่าน เอฟ ซี ท่านใดที่อยากให้นำโชคลาภน้อยมาฝากทุกมือทุกมือก็คอมเมนต์มาได้นะคะใต้คลิปนะคะ ช่องของเฮาจะเอามานำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคลาวไทยน้อย เนาะค่ะ สามประเทศเลยค่ะ อันสิพยายามนะคะ แต่ ให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามคอมเมนต์มาได้นะคะสิยินดีที่จะจับปรับปรุงนะคะ ปรับปรุงให้มันถูกใจกับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ค่ะ ก็มี โชคลาภมาฝากเนาะค่ะ ในช่องของเฮาเนาะค่ะ หรือว่า งานพิธี บวงสรวง ไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ ตามสถานที่ต่างๆเนาะค่ะ ถ้ามีโอกาสก็สิได้ไปถ่ายทำคลิปมาลงนะคะ เผยแพร่ให้ เอฟ ซี ที่บ่มีโอกาสได้มาได้ไป มองหันมองนี้หรือว่าต่างจังหวัด หรือว่าในบริเวณจังหวัดมุกดาหารจังซี่เนาะค่ะ ก็สิได้เอามาแนะนำลงในช่องนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำกันเนาะค่ะ ก็บ่ได้เน้นแต่ว่าโชคลาภเนาะค่ะ ก็มีเรื่องเล่าวข่าวๆต่างๆจังซี่ก็จะเอามานำแนะนำในช่องนะคะ แล้วก็ อัน มี สองช่องนะคะ ช่องหนึ่งจะเป็นช่องสาวมุกดาหาร Channel นะคะ ช่องนั้นจะเป็นช่องขายกาแฟเนาะค่ะ กาแฟบำรุงสายตาเนาะค่ะ บำรุงสายตาแพรวๆ ดูแลหุ่น fit firm นะคะก็ฝาก เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องอมิตตา Channel กดติดตามช่องสับไอสาวมุกดาหาร Channel นี่เด้อค่ะ ช่องของอันอมิตตานี่แหละค่ะ แต่เป็นช่องขายกาแฟเนาะค่ะ เกี่ยวกับกาแฟบำรุงสายตาบำรุงสมองดูแลหุ่นนะคะ <coughs> ค่ะถ้าการลงคลิปทำคลิปลงไปถ้าบ่สมบูรณ์แบบ หรือว่าบ่ถูกใจ เอฟ ซี นะคะก็ขอโทษขออภัยมาณโอกาสนี้นะคะ ค่ะ เพราะว่ายังเป็นมือใหม่อยู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่งจะเริ่มเฮ็ดได้ประมาณเดือนกว่าๆจะรวมเข้าสองเดือนนี่แหละค่ะจ้ะขอกำลังแรงเชียร์แรงใจจาก เอฟ ซี นะคะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ <coughs> บ่ทันได้เป็นช่องดังคือเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่งจะเริ่มต้นเนาะค่ะเนาะก็คิดว่าจะเฮ็ดไปเรื่อยๆนั่นล่ะค่ะ ความสำเร็จอยู่มือทางหน้าจักสิช้าสิไวก็บ่ทันได้รู้เนาะค่ะเนาะ แต่ก็มีความหวังว่า เอฟ ซี จะให้กำลังใจช่องอมิตตา Channel ต่อๆไปนะคะ แล้วก็เรื่องความเป็นมาของช่องว่าช่องอมิตตา Channel นี่เป็นไปมาจั่งใดนะคะก็จะลงคลิปให้ฟังให้เฉลยให้เบิ่งให้ชมตอนคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นละรูปหน้าปกอยู่ดอกเนาะค่ะ ว่าความเป็นมาเป็นไปของอมิตตา Channel ช่องอมิตตา Channel นะคะ แต่ว่า เอฟ ซี ที่อยู่แถวแถวบ้านคนละแวกบ้านของอมิตตานี่ก็เพิ่นก็จะพอรู้อยู่ดอกค่ะ ความเป็นมาเป็นไปเนาะค่ะ แต่ เอฟ ซี <coughs> ขออภัยนะคะ อันแต่ เอฟ ซี ที่อยู่ทางต่างจังหวัดหรือว่าที่บ่เคยเห็นบ่เคยรู้จักกันเนาะค่ะ เพิ่งจะเข้ามาเบิ่งมาชมนะคะยังอาจจะยังบ่รู้เรื่องความเป็นมาเป็นไปนะคะ ค่ะมื้อนี้ก็เลยมานำเสนอเกริ่นๆว่าให้ เอฟ ซี เพิ่นได้ลุ้นเนาะค่ะ ค่ะ ทุกคนก็มีเรื่องราวเนาะค่ะ เรื่องราวความเป็นมาเป็นไปของชีวิตของแต่ละคนเนาะค่ะ มันก็บ่คือกันเนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะที่จะเอามานำเสนอนะคะ แต่ก็ให้อดใจรอลุ้นคลิปหน้าเนาะค่ะ ค่ะ อัน ช่วง ช่วงที่งวดที่ผ่านมาเรื่องโชคลาภเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาก็ได้หวยมา หนึ่งหกสี่ ก็มีเพิ่นบอกต่อมานั่นล่ะค่ะ ก็เอามานอนฝันเสี่ยงฝันก็ฝันดีอยู่ค่ะ แต่อั่น บ่ได้ซื้อเนาะค่ะบ่ได้เล่นเล่นตัวใหม่เล่นตัวที่อันนั้น มันบ่ถูกเนาะค่ะ ก็ บ่เป็นหยังเนาะค่ะก็ติดตามใหม่ก็มีมาเรื่อยๆเนาะค่ะ แต่งวดนี้ก็มีอยู่แต่จะเป็นคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปหน้าจะเอามาลงนะคะ ติดตามไว้เด้อค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากได้โชคได้ลาภเพราะว่าอั่นแอดก็ฝันแล้วค่ะ ฝันอยู่เมื่อคืนนี่ฝันเห็น เป็นงูหรือประมาณว่าเป็นพญานาคนั่นล่ะเพิ่นไล่กัดอยู่เบิดคืนหนึ่งค่ะแล่นอยู่เบิดคืนตื่นขึ้นมาตัวแข็งเบิดเพราะว่าย้านเพิ่นนะคะย้านงูย้านงูใหญ่ไล่กัด ค่ะก็เกริ่นๆไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ส่วนมากจะได้ ถ้าได้เป็นโชคของเจ้าของนี่จะเป็นนำ ตีความฝัน ของเจ้าของเนาะค่ะ ถ้าได้เป็นตัวมันก็จะบ่ถูกดอก แต่ว่าถ้าถ้าฝันแล้วตีเอานั่นจะเป็นโชคอยู่เนาะค่ะ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือลูกชายเพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าอั่น เพิ่นยิงคนตายเนาะค่ะ เอาปืนโยนถิ้มแล้วก็แล่นหนีเขาตำรวจสิไล่จับเพิ่นเพิ่นว่าตาขาแอดฝันว่าตำรวจไล่จับนี่ ซื้อเบิดมีเนาะค่ะ มั่นใจว่ามันจะเป็นโชคเนาะค่ะ แต่ก็ยังบ่ทันได้ตีเป็นหวยดอกแต่แกเว้าให้ฟังเนาะงวดที่ผ่านมาของแกก็ ฝันแกก็เข้าอยู่เนาะค่ะ เข้าหะอันเข้าลาวเนาะค่ะ ลาวสองงวดติดต่อกันเลยเนาะค่ะ ค่ะก็ เอฟ ซี ท่านใดสนใจติดตามก็ อยากได้โชคได้ลาภนำเนาะค่ะ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้นะคะก็ ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ เพราะว่าช่องนี้ยังเป็นช่องใหม่มีคนติดตามยังบ่ถึง ท่านถึงสามสิบคนอยู่เนาะค่ะ เขาก็ได้สิบกว่าคนเนาะค่ะ ค่ะ ขอความเมตตาสงสารกันจาก เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้อมิตตา Channel ได้เฮ็ด คลิปลงไปเรื่อยๆนะคะ อันมีเวลามีโอกาสได้ไปเที่ยววัดหม้องหันวัดหม้องนี้หรือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวจั่งซี้ สถานที่ท่องเที่ยวจั่งซี้ก็สิเอามาลงคลิปนะคะ อันไปขอโชคขอลาภนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องอมิตตา Channel นำเด้อค่ะค่ะให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีโชคลาภนะคะ กันทุกผู้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ Channel นำเด้อค่ะ